จ้าวันนี้ป้าตุ้ยพามาแกงเขียวหวานหมูนะจ๊ะ เนื้อหมูหั่นแล้ว อ่ารสดีใส่ตามชอบ พริกแกง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา กะทิจ้า แล้วก็อะไรโหระพา ใบมะกรูด พริกแดง มะเขือหั่นแช่น้ำแล้วจ้า ไปแกงจ้า เอาหมูลงเลย ก่อนอื่นเราต้องรวนหมูก่อนนะ เพื่อให้ไม่คาว ใส่กะทิไปนิดนึง รวนหมูก่อนรวนหมูก่อน นิดนึงนิดนึง จ้ะ รวนให้หมูเปื่อยแล้วก็ให้แห้งก่อน จ้ะเราถึงจะ แห้งประมาณนี้เลยจ้ะแห้งประมาณนี้ อ่า แห้งประมาณนี้นะ ลงพริกแกงเลยจ้ะ เอาพริกแกงลง เผ็ดๆหน่อย ผัดจ้ะผัดให้หอมเลย ได้ที่แล้วจ้ะ ใส่น้ำตาลปี๊บโอ้ย หืมกระเด็น ใส่น้ำตาลปี๊บเลย น้ำปลาเติมไปเลยจ้า นี่นี่นี่ กะทิเพิ่มใส่ไป ประมาณนี้จ้า ประมาณนี้เลยจ้า เดี๋ยวรอเดือดนะ รอเดือดเดี๋ยวใส่มะเขือ จ้ะรอให้เดือดก่อน ใส่ใบมะกรูดแล้วใส่มะเขือเลยจ้า คนให้เข้ากันจ้ะ เดี๋ยวมะเขือสุกก็ใส่ใบ ขอโทษด้วยนะ ยายเออป้าถ่ายเองถ่ายไปถ่ายมาหยิบของเบี้ยวเบี้ยวบูดบูด จ้ะ ใส่โหระพาไปเลย ใส่โหระพา คนจ้ะคนให้ยุบยุบ กดลงไปเดี๋ยวว่าถ้าเราไม่กดให้มันจมใบมันก็ พอแกงเสร็จใบมันดำ เอาอย่างนี้ วันนี้ป้าขี้เกียจลงหม้อนะ ลงกระทะเลย เป็นไง ลงกระทะเลย